โลกทุกวันนี้ต้องการอาหารที่ปลอดสารพิษ เราถึงทำน้ำตาล ปลอดสารพิษแล้วเรายังผลิต ปุ๋ยเองเพื่อส่งให้ชาวไร่ปลูก ใช้ปุ๋ยออร์แกนิก
กิจกรรมยกระดับมาตรฐาน และเพิ่มผลิตภาพการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ภายใต้โครงการ การส่งเสริมเกษตรอุตสาหกรรมครบวงจร ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ สี่ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ได้ดำเนินการจ้างที่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้คำแนะนำกับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในการปรับปรุงระบบงาน พัฒนาระบบคุณภาพ การเตรียมความพร้อมของเอกสารและบุคลากร เพื่อขึ้นทะเบียนขอรับการรับรองมาตรฐาน
จุดเด่นของเรานี่ก็คือทำจากอ้อยสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันที่สองเราไม่ฟอกสี จึงเป็น brown sugar หรือน้ำตาลแดง ซึ่งมีวิตามินอยู่ครบ ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนข้าวกล้อง ที่เราไม่ฟอกสีนะฮะ และเป็นอ้อยสด มันทำให้รสชาติดี เป็นที่ต้องการของตลาดต่างประเทศ และตอนนี้ในประเทศก็เริ่มมีตลาดเยอะขึ้น ในธุรกิจปัจจุบันนี้เราก็ ยังไม่มีผลกระทบมากจากโควิด แต่ในอนาคตเราก็ยังไม่แน่ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ในต่างประเทศที่เราส่งออก ลูกค้าก็ยัง ซื้อปกติอยู่ แต่ภายในประเทศเพิ่มขึ้น โลกทุกวันนี้ต้องการอาหารที่ปลอดสารพิษ เราถึงทำน้ำตาล ปลอดสารพิษแล้วเรายังผลิต ปุ๋ยเองเพื่อส่งให้ชาวไร่ปลูก ใช้ปุ๋ยออร์แกนิก นะครับ มันจะเป็นการเสริม ในตลาด เพราะทุกคนต้องการกินของออร์แกนิก พอได้อาจารย์ที่ปรึกษามาเติมเต็ม ยู เอส ดี เอ เนี่ย มันก็ให้เราได้ รู้รายละเอียดเพิ่มขึ้น ที่จะไปพัฒนาสินค้าเราให้ทันสมัยยิ่งขึ้น เราจะต้องเตรียมทั้งบุคลากร เตรียมทั้งเอกสาร เตรียมทั้งเครื่องจักร และสิ่งอื่นใดเราต้องเตรียมอย่างที่สอนด้วยว่ากายดีวาจาดีใจดี เอามาอยู่ใน ผลิตภัณฑ์ของเราให้ได้ เพื่อจะได้เป็นมาตรฐานที่ดี คือเราจะมีไต้หวัน เกาหลี ตะวันออกกลาง และก็ภายในประเทศเพิ่มขึ้น นะครับ แต่ก่อนเราจะส่งญี่ปุ่นประเทศเดียว แต่ตอนนี้เริ่มมีเกาหลี ที่สนใจหากเราได้ได้รับ ยู เอส ดี เอ แล้วเนี่ยเขาสนใจที่จะซื้อผลิตภัณฑ์เรา ประเทศไทยอยู่ได้ก็เพราะ เอส เอ็ม อี ถ้า เอส เอ็ม อี ตายหรือล่มสลายประเทศไทยก็อยู่ลำบาก เพราะฉะนั้นเราจะต้องช่วยกันให้อยู่ได้ในภาวะเศรษฐกิจที่ ลำบากตอนนี้ครับ